อ่านะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off นะครับสำหรับแฟนๆเลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับก็โดยวันนี้เนี่ยเราจะมา spoil เลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งและกับในตอนที่เจ็ดนะครับก็หลังจากที่ผมอ่ะได้ spoil ตอนที่หกไปนะครับก็ได้ประสบความสำเร็จมาก็ร้อยกว่าวิวนะครับก็เลยแบบว่า spoil มาค่อนข้างเกือบเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับสำหรับตัวของ เลโก้ นินจาโก นะครับเราขอพักโฆษณาก่อนนะครับมาโฆษณามาเลย สำหรับใครที่กำลังตามหาอ่านมังงะของ เลโก้ นินจาโก เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่กลุ่ม Facebook ได้นะครับสำหรับให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับก็คือในชื่อของเรียกว่านินจาโกแต่งเองจ้าเป็นการอ่านมังงะนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของมังงะแต่งเองนะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับแต่ขอให้เตือนๆนะครับว่าอย่าเอาไปแชร์เรื่องสาธารณะนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนปรับนะครับและเพื่อแฟนๆเลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับสนับสนุนโดยของก้าวคุง Channel นะครับ พอเห็นแล้วเนี่ย <laughs> intro โคตรบ้ามากเลยครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกล่าวว่าจะมาเปลี่ยนหน่อยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็โปรโมทโฆษณาน้องคนนี้ไปก่อนนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเรามาเข้าเรื่องกันนะครับก็หลังจากนี้เนี่ยก็คือที่คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพนะก็คือว่าเซเนี่ยได้ค้นพบพลังที่แท้จริงหรือเปล่าเนี่ยงั้นก็ต้องรอติดตามชมได้ใน เลโก้ นินจาโก ซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดนะครับก็คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องเลโก้นินจาโกนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ไม่เคยดูอะไรกรุณาปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากสู spoil นะครับแต่คุณผู้ชมเนี่ยที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นินจาโกเนี่ยสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อความเดิมตอนที่แล้วของ เลโก้ นินจาโก ซีซั่นหนึ่งตอนที่หกนะครับไพทอนเนี่ยจึงขุดตามหาเมืองของโอโรโบรอสนะครับและทำให้ไพทอนเนี่ยจึงตามหาเมืองของโอโรโบรอสได้สำเร็จนะครับเมื่อนินจาโกเนี่ยได้ไปเห็นกับลอยนะครับว่าลอยเนี่ยมีอะไรท่าทางแปลกประหลาดนะครับและเมื่อนินจาโกเนี่ยได้ตามไปนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับเมืองของโอโรโบรอสนะครับและขณะนั้นเองเนี่ยนินจาโกเนี่ยจึงต้องมาต่อสู้กับซามูไรนะครับและขณะนั้นเองเนี่ยตัวของซามูไรเนี่ยจึงได้หนีออกไปนะครับและอีกด้านหนึ่งของไคนะครับและไคเนี่ยจึงได้รู้ความลับครับว่าซามูไรเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาก็คือนีย่านะครับเรื่องราวนี้จะเป็นมาอย่างไรโปรดติดตามเลโก้นินจาโก ซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ด เลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดตอน ติ๊กตอกเรื่องราวก็เปิดขึ้นขึ้นมานะครับ เมื่อนินจาโกเนี่ยอยากให้เซเนี่ยทำลายสถิตินะครับ ก่อนหน้านี้ของเซเนี่ยจึงได้ทำการในการกลั่นหายใจในใต้นะครับเพื่อนนินจาเนี่ยก็ได้สงสัยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยทำเต็มที่แล้วหรือยัง และภาพนั้นก็ตัดไปที่ผู้นินจาโกนะก็คือส่วนของอาจารย์เนี่ยผู้ที่ซึ่งบอกนะครับพวกเขาเนี่ยจะสามารถถึงจุดสูงสุดของร่างกายเท่านั้น อาศัยในการภาพที่แท้จริงของพวกเขาในการตรัสรู้ว่าทางจิตเช่นกัน และอาจารย์บูเนี่ยจึงได้ทำการบอกเรื่องราวในอดีตตอนสมัยเด็กๆนะครับให้กับนินจาโกเนี่ยฟังนะครับก็คือว่าอยู่มาวันหนึ่งนั้นน่ะก็คือว่าน้องชายและพี่ชายของตัวเองเนี่ยก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันสองคนและรวมถึงพ่อในส่วนของปรมาจารย์สปรินจิสึคนแรกนะครับในขณะที่น้องชายและพี่ชายตัวเองเนี่ยกำลังเล่นดาบนะครับอยู่มาวันหนึ่งนั้นน่ะอาจารย์บูเนี่ยจึงได้ทำการทำเจ้าตัวดาบคีทะคาตานะเนี่ยหล่นลงไปข้างนอกนะครับและเมื่ออาจารย์บูเนี่ยจึงเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเอาดาบกลับมาได้นะครับและตัวของพี่ชายตัวเองเนี่ยจึงไม่เห็นนะครับว่าพ่อเขาเนี่ยไม่ได้โกรธอะไรนะครับขณะที่ตัวของกาบรอนเนี่ยจึงบอกนะครับว่าให้น้องชายเนี่ยไปหยิบดาบมานะครับและตัวของเจ้าอาจารย์บูเนี่ยจึงไม่สามารถไปหยิบดาบมาได้ครับเพราะว่าพี่ชายเนี่ยจึงไปหยิบมาให้แทนนะครับและขณะที่ตัวของกาบรอนเนี่ยจึงได้เห็นดาบคาตานะเนี่ยหล่นลงมานะครับกาบรอนเนี่ยจึงทำการหยิบดาบคาตานะออกมานะครับแต่ขณะนั้นเองเนี่ยมันก็มีงูอสรพิษนะครับตัวหนึ่งนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมจำได้นะก็คือตัวนี้ที่ชื่อว่าจอมทำลายล้างนะครับจอมทำลายล้างเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น last boss ของในซีรีส์เลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งนะครับทำให้ตัวของอาจารย์บูเนี่ยจึงไม่สามารถหยิบดาบมาได้และรวมถึงว่าเขาเนี่ยทำให้ภาพของเขาเนี่ยตาเบลอแล้วนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจึงได้ล้มลงไปนอนกับพื้นนะครับทำให้พ่อของเขานะครับหรือปรมาจารย์สปิจิสึคนแรกนะก็คือมาอุ้มให้กับตัวของกามรอนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องพาเจ้าตัวกามรอนเนี่ยไปรักษานะครับและขณะนั้นเองเนี่ยเจ้าตัวจอมทำลายล้างเนี่ยก็ได้กัดเจ้าตัวกามรอนไปนะครับและทำให้กามรอนเนี่ยมีความชั่วร้ายมากขึ้นนะครับอาจารย์บูเนี่ยจึงได้มาดูอาการของพี่ชายตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยจึงไม่น่าให้ตัวพี่ชายตัวเองเนี่ยไปติดอยู่ในกับดักนะครับเพราะว่าเป็นความผิดของอาจารย์บูนะครับและอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่ากามรอนเนี่ยก็มีอาการที่แปลกประหลาดด้วยนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยมีตกอยู่ในด้านความมืดนะครับและเมื่อเห็นนะครับว่าความสามารถของเซอร์เพนทีมตัวของราราชาจอมทำลายล้างเนี่ยมีความสามารถคือสามารถกัดตัวมันได้นะครับก็คือกัดแขนคนได้นะครับก็คือว่าให้กลายเป็นแบบว่าสู่ในด้านความมืดนะครับและเมื่อตัวของกามรอนเนี่ยก็ได้เข้าสู่ในด้านความมืดนะครับและเมื่อตัวของอาจารย์วูเนี่ยก็ต้องเดินคลานด้วยตัวของคนเดียวนะครับ และนี่จึงทำให้เป็นเรื่องราวของอาจารย์วูนครับที่บอกนะครับว่าทำไมถึงพี่ชายตัวเองเนี่ยถึงตกไปสู่ในด้านความมืดนะครับและตัวของอาจารย์วูเนี่ยจึงประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยจะเดินทางคนเดียวนะครับและนินจาโกเนี่ยจึงส่งเขาในลงในที่ภูเขานะครับภาพนั้นก็ตัดไปที่เหล่า Serpentine ทั้งห้าเผ่านะครับที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยก็กำลังจะตามหาเจ้าตัวแฟงเบลดนะครับแฟงเบลดเนี่ยมันเป็นดาบเขี้ยวนะครับที่จะสามารถบุกเจ้าตัวเจ้าจอมทำลายล้างของ Serpentine ได้นะครับก็คือว่าไพทอเนี่ยจึงจึงไม่สามารถรู้นะครับว่าแผนที่เนี่ยอยู่ที่ไหนและวิธีการทำแผนที่เนี่ยคือทำอย่างไรบ้างนะครับและภาพนั้นก็ตัดที่เหล่านินจาโกครับเหล่านินจาโกเนี่ยก็กำลังจะปิดเจ้าตัวป้ายรูปของเจ้าตัวแฟงเบดนะครับเพราะว่าในฐานะเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้องตามหาแฟงเบดให้ได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าตัว Serpentine เนี่ยจะเอาแฟงเบดไปก่อนหน้านู้นก่อนนะครับแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยตัวของเซเนี่ยจึงได้ยินเสียงอะไรประหลาดบางอย่างเนี่ยนะครับก็คือคลื่นของเขาเนี่ยได้เห็นกับสัญลักษณ์ของเจ้าตัวเหยี่ยวนะครับเพราะว่าเจ้าเหยี่ยวเนี่ยเหมือนเหมือนกับรู้นะครับว่าเขาเนี่ยได้เจอกับเจ้าตัวแฟงเบดแล้วนะครับและเมื่อนินจาโกเนี่ยก็ตามเซนไปนะครับและเมื่อพวกเขาเนี่ยก็ตามกันไปแบบว่าผ่านทะเลทรายหรือไม่ก็ผ่านภูเขาหิมะหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่อุปสรรคพวกเขาเนี่ยตามไปนะครับและเมื่อพวกเขาเนี่ยตามเซนไปไม่ทันนะครับเพราะว่าเซนเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับขณะที่เซนและไคเนี่ยจึงได้มาที่ป่าของเบิร์ดวูดนะครับเบิร์ดวูดเนี่ยเป็นป่าไม้หนึ่งนะครับที่เป็นป่าหิมะนะครับและเมื่อตัวของเซนเนี่ยตามไปเรื่อยๆนะครับแต่ขณะนั้นเองเนี่ยเจ้าเหยี่ยวเนี่ยเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบผิดประหลาดไปนะครับและขณะนั้นน่ะมีเสียงประหลาดที่เข้ามาครับก็คือหุ่นยนต์นั่นเองนะครับหุ่นยนต์เนี่ยจึงทำการต่อสู้กับเซนนะครับว่าเขาไม่รู้นะครับว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างนะครับและเซนเนี่ยจึงได้ไปเจอกับเจ้าตัวจุดอ่อนของหุ่นยนต์นะครับจุดอ่อนของมันเนี่ยมันอยู่ตรงข้างหลังนะครับ และเซเนี่ยจึงทำการต่อสู้กันไปนะครับและใช้เจ้าตัวเจ้าตัวซูริเคนไอนะครับโดยการกำจัดเจ้าตัวหุ่นยนต์นะครับในขณะที่เซเนี่ยจึงพาเจ้าตัวเหยี่ยวเนี่ยไปที่บ้านของใครสักคนหนึ่งนะครับสิ่งที่เซเนี่ยไปเห็นนะครับก็คือบ้านของเขาเนี่ยก็กว้างเหมือนกับคล้ายๆกับบ้านต้นไม้นะครับและเมื่อเซเนี่ยได้ไปเห็นกับแบบแปลนของเจ้าตัวเหยี่ยวนะครับที่สร้างหุ่นยนต์นะครับและเซเนี่ยจึงทำการซ่อมเจ้าตัวเหยี่ยวนะครับและเซเนี่ยจึงสามารถซ่อมเจ้าตัวเหยี่ยวเนี่ยได้สำเร็จนะครับทำให้เนี่ยเซเนี่ยพอใจกับเจ้าตัวเหยี่ยวนะครับในขณะที่เซเนี่ยกำลังจะไปนะครับแต่เขาเนี่ยก็ได้ก็ดันไปพบกับแบบแปลอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับก็คือว่าในในตัวของแบบแปลเนี่ยมันอยู่ในชั้นที่สองนะครับและเมื่อเซเนี่ยหยิบออกมานะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยผิดประหลาดไปนะครับและเขาเนี่ยจึงบอกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อนะครับและขณะนั้นเองเนี่ยภาพนั้นก็ตัดไปที่อาจารย์วูนะครับอาจารย์วูเนี่ยจึงมาแวะบ้านหนึ่งนะครับที่เป็นบ้านของตัวของการน้ำชานะครับเพราะว่าในการน้ำชาเนี่ยที่เขาจะซื้อเนี่ยก็คือตัวละครคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ามิซาเกะนะครับมิซาเกะเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีบทบาทเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซึ่งเขาเนี่ยจะปรากฏออกมาแค่บางช่วงนะครับก็คือมิซาเกะนะครับและภาพนั้นก็กลับไปที่ในป่าของเมื่อนินจาโกเนี่ยได้มาหาเซนครับว่าเซเนี่ยเขาเนี่ยไม่ดูปกตินะครับและเซเนี่ยจึงบอกกับทุกคนครับว่าเขาเนี่ยได้เอาเจ้าตัวแบบแปลนออกมานะครับเพราะว่าเราก็รู้นะครับว่าเซเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์นะครับหรือเขาเรียกกันในนามว่านินดรอยนะครับซึ่งนินดรอยเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเนี่ยมีบทบาทแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับว่านินดรอยเนี่ยมันมีข้อหนึ่งนะครับเพราะว่าทำไมเซเนี่ยเขาฉลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับและเซเนี่ยจึงได้โชว์ลูกเล่นต่างๆครับที่มีคนสร้างเซขึ้นมานะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยรู้นะครับว่าเซเนี่ยเป็นหุ่นยนต์จริงๆด้วยนะครับจึงทำให้ตัวเซเนี่ยจึงขออยู่ในในตามลำพังของเขานะครับและเขาเนี่ยจะกลับไปทีหลังนะครับและในฐานะของน้องชายนะครับและเมื่อนินจาโกเนี่ยกำลังจะไปนะครับและเขาเนี่ยจึงได้ยินเสียงประหลาดอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเขาไปเห็นเนี่ยก็คือสัตว์ประหลาดนะครับเพราะว่าสัตว์ประหลาดตรงนี้เนี่ยมันถูกเจ้าตัวจังเกิลนอตนะครับจังเกิลนอตตัวนี้เนี่ยมันถูกสัญญาออกมานะครับและเมื่อนินจาโกเนี่ยกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่คล้ายกับเปรตนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต่อสู้ไม่ไหวนะครับและทางภาพนั้นก็ตัดที่เซนะครับเซเนี่ยกำลังดูแบบแปลนต่างๆนะครับเพราะว่าตัวลูกเล่นของเขาเนี่ยมีอะไรดีหรือเปล่านะครับและขณะนั้นเองเนี่ยเซเนี่ยจึงได้ไปเห็นกับปุ่มหนึ่งครับชื่อว่า Memory นะครับและทำให้เซเนี่ยจึงกดปุ่ม Memory นะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยจึงรู้นะครับว่าความทรงจำของเซเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของเขานะครับทำให้ตัวเซเนี่ยจึงได้เห็นความทรงจำต่างๆนะครับและเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครคนนี้นะครับก็คือดรจูเลียนนะครับดรจูเลียนเนี่ยเป็นตัวละครนึงนะคุณผู้ชมที่ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะเพราะคือพ่อของเซนะครับเพราะว่าพ่อของเซเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์นะครับที่สร้างตัวเซนะครับขึ้นมานะครับและขณะที่เซเนี่ยได้เห็นความทรงจำต่างๆของดรจูเลียนหรือพ่อของเขานะครับและขณะนั้นเองเนี่ยตัวของดรจูเลียนเนี่ยที่กำลังจะเสียชีวิตลงไปนะครับทำให้ดรจูเลียนเนี่ยจึงต้องปิดระบบความทรงจำออกไปนะครับและทำให้เซเนี่ยจึงรู้นะครับว่าตัวพ่อของเขาเนี่ยตายไปแล้วนะครับในขณะเดียวกันน่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับพวกเขาเนี่ยจึงทำการช่วยทั้งสามคนไว้ได้ทันนะครับและพวกเขาเนี่ยจึงร่วมพลังในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจ่าฝูงเนี่ยก็หนีออกไปนะครับและพาเจ้าตัวราชินีเนี่ยออกมานะครับทำให้เซเนี่ยจึงทำการปลดปล่อยพลังใหม่ที่แท้จริงนะครับทำให้เซเนี่ยสามารถกำจัดเจ้าตัวราชินีออกไปได้นะครับและทำให้เขาเนี่ยปล่อยเจ้าตัวน้ำแข็งออกมาสำเร็จนะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยจึงบอกนะครับว่าตัวเซเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงเรียบร้อยนะครับและตัวพวกเขาเนี่ยจึงมีความกล้าโดยการที่พวกเขาเนี่ยจะไปกำจัดเจ้าตัวไพทอนนะครับและทางภาพนั้นก็ตัดไปที่เหล่าเซอร์เพนทีมนะครับไพทอนเนี่ยจึงทำการไขปริศนาต่างๆนะครับและเขาเนี่ยจึงไม่มีทางเลือกนะครับและเขาเนี่ยจึงคิดอะไรออกนะครับก็คือว่าเอาคาถาทั้งห้าอันเนี่ยมารวมตัวกันและก็หยดลงในที่แผนที่นะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยจึงสามารถหาเจ้าตัว Fang Blade ได้นะครับ และทางภาพนั้นก็ตัดไปที่ตัวของอาจารย์วูนะครับ ขนาดอาจารย์วูเนี่ยเขาก็ทำการทำเจ้าตัวประตูขึ้นมาครับ และทำให้เขาเนี่ยจึงสามารถไปมิติหนึ่งนะครับ และสิ่งที่เขาเนี่ยไปเห็นครับก็คือตัวของกาบารอนนะครับ และกาบารอนเนี่ยจึงได้กล่าวทักทายกับตัวของน้องชายตัวเองนะครับ และเรื่องราวก็ได้ตัดจบลงไป ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของ เลโก้ นินจาโก ซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม หลายๆคนคงอาจจะเห็นสนุกสนานกับเลโก้กันนะครับ ก็ผมลืมบอกไปครับก็คือไอสัตว์ประหลาดไอสองตัวนั้นน่ะมันชื่อว่า Juggernaut นะครับ Juggernaut เนี่ยมันมีรากคำศัพท์มาจากของเจ้าอ่าเขาเรียกชื่อกันในนามว่า Guardian นะครับ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดอีกตัวนะครับที่ชื่อว่า Tree House นะครับ Tree House เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่คล้ายคลึงกับแมงมุมและก็ผสมเปรตนะครับ ซึ่งอันตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวสัตว์ประหลาดตัวนึงนะครับที่มันเป็นตัว วายร้ายนะครับเขาเรียกว่ามันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะแต่ไม่ใช่ตัววายร้ายด้วยนะครับแต่เป็นสัตว์ประหลาดที่มันอยู่ในหิมะเท่านั้นนะครับ คืออันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเสริมข้อมูลไปเล็กน้อยอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็รู้นะครับว่าตัวของดรจูเลียเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปนะครับ แต่ใครที่ดูมาก่อนหน้านู้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดรจูเลียเนี่ยไม่ตายเนี่ยก็อย่าเพิ่ง spoil ก่อนนะครับ เพราะว่าผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่ง spoil นะครับ ดูให้จบก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนที่แปดนะครับ เพราะว่ามันก็เหลืออีกไม่กี่ตอนนะครับสำหรับตัวของ เลโก้ นินจาโก นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้เป็นบ้างคุณผู้ชม หลายคนคงอาจจะเห็นสนุกสนานกับ เลโก้ นินจาโก นะครับ ถ้ามีอะไรข้อสงสัยความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ในอ่านคนก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวเนี่ยเราก็ได้มาร้อยวิวนะครับ ก็ขอบคุณคนดูมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นี่ครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจทำให้เป็นได้ไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดพูดผิดประการใดหรือหรือว่าพูดเร็วไปเนี่ยขออภัยมาณที่นี้นะครับ และรวมถึงว่าผมก็ต้องพูดเร็วเพราะว่าเป็นร้อนใน <laughs> ก็เป็นร้อนในนั่นแหละนะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวสารคู่กันเลยที่ Facebook Fanpage Off Channel นะครับ Off Channel ความเกี่ยวกับ Lego Off Channel ใน Facebook Fanpage Live Stream นะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยเท่าไหร่นะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja.